ตั้งสอบข้อเท็จจริงแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์เรียนออนไลน์ ดอกเตอร์อำนาจวิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวว่าเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรายงานว่ามีบุคคลแอบอ้างหาผลประโยชน์งาน เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแบบฝึกหัด แบบทักษะของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ดิจิทัลและระบบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้น โดยได้ส่งหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ ให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์ดังกล่าวแล้ว อย่างไรก็ตาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอย้ำว่าการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์และระบบออนไลน์นั้น ไม่มีนโยบายให้โรงเรียนจัดซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้น ดังนั้นจึงขออย่าให้หลงเชื่อคำแอบอ้างดังกล่าวโดยเด็ดขาด และส่งท้ายกันเช่นเคย กับการรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของทั่วโลก และในประเทศไทย อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าว สพฐ สวัสดีครับ